ราชประชานุเคราะห์57 ผดุงความสำเร็จการศึกษา ขยันเรียนหมั่นเพียรในวิชา เสริมศรัทธา57เพชรบูรณ์ มุ่งสอนสั่งหลักธรรมพัฒนา ราชประชาก้าวไกลให้เรียนรู้
ยินดีต้อนรับสู่ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นโรงเรียนประจำแบบสหศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ กระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาให้แก่เด็กด้อยโอกาส 10 ประเภท รับนักเรียนชาวไทยพื้นราบ และชาวไทยภูเขาเข้าเรียน ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 712 คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากร 77 คน มีดร.วุฒิศักดิ์ เหล็กคำ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ด้วยโรงเรียนต้องการปลูกฝังจิตสำนึกรู้จักใช้ ประหยัด รัก และหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม จึงได้ทำโครงการประกวดโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 60 พรรษา โดยได้มีการดำเนินงานอย่างมีระบบดังนี้ 1. นโยบายการสนับสนุนและแผนการดำเนินงาน ผู้บริหารดำเนินการประชุมวางแผนกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ โดยการมีส่วนร่วมการดำเนินงานของคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และบุคลากรทุกคน ทั้งในและนอกโรงเรียน ประกาศเป็นนโยบายสถานศึกษา ประชุมวางแผนกำหนดผู้รับผิดชอบ จัดทำโครงการธนาคารขยะรีไซเคิล โดยมีวัตถุประสงค์ ขั้นตอน วิธีการดำเนินงาน ระยะเวลา งบประมาณ และผลที่คาดว่าจะได้รับอย่างชัดเจน มีแผนการสร้างวินัยให้นักเรียน และบุคลากรในสถานศึกษา มีจิตสำนึกในการคัดแยกขยะ โดยผู้บริหารมีการนิเทศกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง 2. การส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ และการสร้างวินัยในการจัดการขยะมูลฝอย ให้ความรู้จากเสียงตามสายโดยดีเจน้อย พร้อมกับเปิดเพลงรณรงค์การทิ้งขยะให้ถูกที่ ได้จัดทำป้ายนิเทศให้ความรู้ในการจัดการขยะมูลฝอย มีการประกวดป้ายนิเทศ ห้องเรียนปลอดขยะ รณรงค์ให้ห้องปฏิบัติการ ห้องพักครู ทุกห้อง รวมถึงหอพักนักเรียนทุกหอพัก มีการคัดแยกขยะ ลดการใช้ถุงพลาสติก กล่องโฟม โดยใช้ถาดหลุม ปิ่นโต มาใส่อาหารแทน รณรงค์ให้กินอาหารให้หมดจาน การประกวดชุดนางในวรรณคดีรีไซเคิล จากกิจกรรมวันสุนทรภู่ รณรงค์ให้รู้จักซ่อมแซมเสื้อผ้า หรือข้าวของที่ไม่ใช้แล้วมาใช้ใหม่ นำสิ่งของที่ไม่ใช้ หรือวัสดุจากธรรมชาติ มาประดิษฐ์เป็นข้าวของเครื่องใช้ ขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ นักเรียนนำมาคัดแยก เพื่อนำไปขายที่ธนาคารขยะรีไซเคิล และตลาดกลางรีไซเคิล ได้มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ ในเรื่องการคัดแยกประเภทขยะ เจ้าหน้าที่จากกรมพัฒนาที่ดิน ได้มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ การทำแก๊สชีวภาพจากมูลสัตว์ การทำปุ๋ยอินทรีย์ ชีวภาพเพื่อเผยแพร่ความรู้ ความเข้าใจ การจัดการขยะอินทรีย์ กลุ่มบริหารวิชาการจัดหลักสูตร ท้องถิ่นเกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะ สามารถนำไปบูรณาการ ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังได้นำนักเรียนไปศึกษาดูงาน ที่ตลาดกลางรีไซเคิล เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ 3. กระบวนการและการมีส่วนร่วม นักเรียนและบุคลากรทุกคน ทุกภาคส่วน ได้มีส่วนร่วมการจัดการขยะในสถานศึกษา โรงเรียนได้สร้างแรงจูงใจในการมีส่วนร่วมครั้งนี้ โดยมอบรางวัล ประกาศนียบัตรให้กับห้องเรียน หอพัก ที่ชนะเลิศเป็นห้องเรียนปลอดขยะ หอพักสะอาดน่าอยู่ บุคลากรและบุคคลภายนอก เช่น ผู้ปกครอง ชุมชน ท้องถิ่น มีโครงการขยะแลกไข่ไก่ เพื่อเป็นแรงจูงใจในการคัดแยกขยะ 4. การดำเนินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดขยะโดยใช้หลัก 3R จัดกิจกรรมหลังเคารพธงชาติ 10 นาที ให้ความรู้ในการคัดแยกขยะ รณรงค์ให้นักเรียนทิ้งขยะให้ถูกที่ โดยการทำกรงแยกขวดพลาสติก ไว้หน้าสหกรณ์ร้านค้า แบ่งเป็นขวดพลาสติกใส แยกใส่กรงสีฟ้า ขวดพลาสติกขุ่นแยกใส่กรงสีเขียว ขวดพลาสติกสีแยกใส่กรงสีชมพู ฝาขวดพลาสติกแยกใส่กรงเล็กสีชมพูฟ้าเขียว ในโรงเรียนจะมีถังขยะ3สี ให้นักเรียน บุคลากรทุกคน คัดแยกก่อนทิ้ง คือ ขยะรีไซเคิล ทิ้งลงถังขยะสีเหลือง ขยะอินทรีย์ ทิ้งลงถังขยะสีเขียว ขยะทั่วไป ทิ้งลงถังขยะสีน้ำเงิน ผู้เรียนทุกคนเข้าใจและตระหนักว่าก่อนทิ้ง นักเรียนจะใช้อย่างคุ้มค่าก่อน เช่น ขวดน้ำจะนำกลับมาใช้ซ้ำ กรอกน้ำไว้รับประทาน กระดาษที่ไม่ใช้นำมาทำกระดาษสา กระดาษที่ใช้เพียงหน้าเดียวนำกลับมาเย็บเล่มไว้ใช้อีกครั้ง เสื้อผ้าที่ขาดจะนำมาซ่อมแซม เย็บ ชุน ปะ ก่อนนำมาใช้หรือบริจาค ลดการซื้อของที่ห่อหุ้มด้วยพลาสติก กล่องโฟม รับประทานโดยใช้ภาชนะ ถาดหลุม โดยมีการคัดแยกขยะตามประเภท ดังนี้ 1. ขยะอินทรีย์ เช่น เศษอาหาร จะนำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ และให้อาหารหมู ให้อาหารเป็ดไก่ 2. ขยะรีไซเคิล นักเรียนทุกห้องเรียน ทุกหอพัก จะทำการคัดแยกแล้วนำไปขายที่ธนาคารขยะรีไซเคิลของโรงเรียน นำรายได้มาพัฒนาห้องเรียน และหอพัก 3. ขยะทั่วไป ผู้เรียนจะเก็บไว้เพื่อประกอบทำเป็นชุดรีไซเคิล เพราะทางโรงเรียนจะมีการประกวดชุดรีไซเคิลในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ หรือชุดในนางวรรณคดีรีไซเคิล กิจกรรมวันสุนทรภู่ หากไม่ได้ใช้อย่างจริงจัง จะแยกทิ้งลงถังสีน้ำเงิน 4. ขยะอันตราย โดยส่วนมากจะพบที่ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ได้แก่ สารเคมี ถ่านไฟฉาย ห้องพยาบาล จะเป็นขยะที่ติดเชื้อ ผู้รับผิดชอบจะเก็บใส่ถุงดำไว้มิดชิด รอรถขยะจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโตก มารับเดือนละ1ครั้ง การดำเนินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดขยะโดยใช้หลัก 3R ในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทุกภาคส่วน ในทุกๆเดือน เจ้าหน้าที่ธนาคารขยะ ได้มีการประเมินติดตามการลดปริมาณขยะในแต่ละประเภท ในรูปแบบกราฟ ตารางข้อมูล และกราฟ การจัดการและคำนวณปริมาณก๊าซเรือนกระจก จากปริมาณขยะ การจัดการขยะของโรงเรียน สรุปได้จากเส้นทางการจัดการขยะภายในสถานศึกษา จากจุดกำเนิดที่ 1 คือโรงอาหาร มี 2 ประเภท คือ 1. ขยะอินทรีย์ หรือขยะที่ย่อยสลายได้ เช่นเปลือกผลไม้ เศษอาหาร นำไปเลี้ยงสัตว์ และทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อใช้ภายในโรงเรียน หรือโครงการปลูกผักสวนครัว 2. ขยะรีไซเคิล เช่น ขวดพลาสติก นำไปขายที่ธนาคารขยะ ธนาคารจะปันผลให้กับสมาชิกทุกๆ 7 วัน จุดกำเนิดที่ 2 จากห้องเรียน และหอพักนักเรียน มี 4 ประเภท จะแยกประเภทลงถังขยะประจำห้องเรียน และหอพัก คือ 1. ขยะอินทรีย์ หรือขยะที่ย่อยสลายได้ จะนำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพและเลี้ยงสัตว์ 2. ขยะทั่วไป ทำสิ่งประดิษฐ์เช่น ชุดนิวเปเปอร์ 3. ขยะรีไซเคิล นำไปฝากขายที่ธนาคารขยะ 4. ขยะอันตรายนำไปทิ้งที่ธนาคารขยะ เพื่อให้องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโตกนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี ส่วนมูลสัตว์ที่ได้จากการเลี้ยงสัตว์ จะนำมาทำแก๊สชีวภาพ เพื่อส่งโรงครัวใช้ในการหุงต้มอาหารของโรงเรียนต่อไป ซึ่งการจัดการขยะอย่างเป็นระบบของโรงเรียน สามารถนำกลับมาใช้เป็นประโยชน์ได้ใหม่ภายในโรงเรียนทำให้ปริมาณขยะลดลง เพื่อเผยแพร่สำหรับผู้ที่ได้มาศึกษาดูงาน หรือผู้ที่สนใจทั้งในและนอกสถานศึกษา 5. ผลสำเร็จและความยั่งยืนของสถานศึกษาปลอดขยะ นักเรียนและบุคลากรทุกคนในโรงเรียน ต่างเข้าใจ เห็นคุณค่าของการคัดแยกขยะ ทุกคน ทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือ และนำไปปฏิบัติอย่างจริงจังเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียน หรือในห้องพัก บ้านพัก ทุกที่จะมีการคัดแยกขยะ โครงการธนาคารขยะ เป็นโครงการที่มีคุณค่า เปลี่ยนขยะให้เป็นเงิน นักเรียนเก็บขยะที่สามารถขายได้ นำมาขายที่ธนาคารขยะ ส่งเสริมการออม สร้างรายได้ให้กับนักเรียน หอพักทุกหอพัก มีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ไว้ใช้ทุกหอพัก การให้ความร่วมมือทุกภาคส่วนนี้ ส่งผลให้สามารถช่วยลดปริมาณขยะมูลฝอยในโรงเรียน คิดเป็น 100% ถือเป็นผลสำเร็จและความยั่งยืนของสถานศึกษาปลอดขยะ 6. การประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม จัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้นักเรียนลงสู่การปฏิบัติ มีโครงการปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ ผลผลิตที่ได้จากโครงการ ผู้เรียนจะนำส่งโรงครัว ไว้เป็นอาหารเช้า กลางวัน และเย็น ส่งผลให้ผู้เรียนรู้จักกินอย่างพอประมาณ เมื่อนักเรียนอิ่มจากการรับประทานอาหารหลักแล้ว นักเรียนยังมีเหตุผลในการลดซื้อสินค้า ที่บรรจุหีบห่อจากถุงพลาสติก กล่องโฟม ที่อาจเป็นขยะต่อไป นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเป็นนิสัย มีจิตสำนึกที่ดี รักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้สถานศึกษาแห่งนี้ ได้รับรางวัล โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ของประเทศ ได้รับโล่รางวัล จากท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ปีพุทธศักราช 2557 โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารการจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ ปีพุทธศักราช 2557 ทุกคน ทุกภาคส่วน มุ่งมั่นในการทำกิจกรรมสถานศึกษาปลอดขยะ ให้ประสบผลสำเร็จ เป็นโรงเรียนปลอดขยะ เพื่อส่งเสริมคุณภาพ และสิ่งแวดล้อมที่ดี และยั่งยืนต่อไป